สวัสดีครับ คุณฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับประจำฉบับวันอังคารที่ 17 มกราคม ปี พุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้ให้หัวข้อว่างบประมาณประจำปี 2567 ของไทย เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ งบประมาณแผ่นดินเนี่ยคือแผนเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายของรัฐบาล และการจัดหารายรับ ให้เพียงพอกับการใช้จ่ายในรอบระยะเวลาหนึ่ง โดยจะมีระยะเวลา1ปีที่เราเรียกว่างบประมาณแผ่นดินประจำปี ซึ่งจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมของทุกปี ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนของปีถัดไป สำนักงบประมาณแผ่นดินเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบในการจัดทำงบประมาณแผ่นดินแล้วก็นำเสนอเพื่อพิจารณา เมื่อได้รับการอนุมัติแล้วจึงตราออกมาเป็นพระราชบัญญัติประจำปีเพื่อใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมของปีถัดไปนะครับ การจัดทำงบประมาณนั้นเป็นสิ่งจำเป็นครับเพื่อให้รัฐบาลเนี่ยมีการวางแผนที่จะดำเนินการเอาไว้ล่วงหน้า และรายจ่ายของรัฐบาลก็เป็นส่วนประกอบของอุปกรณ์รวม การวางแผนการใช้จ่ายและการหารายได้ จะทำให้สามารถคาดการณ์สภาพเศรษฐกิจในปีต่อไปได้นะครับ นอกจากนี้ครับยังช่วยให้รัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะใช้ระบบการคลังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในขอบเขตของงบประมาณเป็นเงินของแผ่นดิน ที่กฎหมายอนุญาตให้รัฐบาลนำไปใช้จ่ายในการบริหารราชการแผ่นดิน และรวมทั้ง ที่องค์กรอื่นๆของรัฐ นำไปใช้จ่ายตามอำนาจหน้าที่และภารกิจที่กำหนดเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ คุณผู้ฟังที่รักครับ ตามบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณในมาตรา 4 เนี่ยนะครับ กำหนดหลักการของงบประมาณแผ่นดินและการจัดทำงบประมาณแผ่นดินเอาไว้ดังนี้นะครับ งบประมาณรายจ่ายเป็นอำนาจการใช้จ่ายเงินแผ่นดินของรัฐบาลที่รัฐสภาได้อนุมัติให้ไว้ในรูปของพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ซึ่งให้รัฐบาลเนี่ย ต้องกระทำภายใต้กรอบวัตถุประสงค์ในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดหรืออนุญาตไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ว่าด้วยการเงินการคลังและงบประมาณตั้งแต่มาตรา 140 ถึงมาตรา 145 งบประมาณรายจ่ายของแผ่นดิน ให้จัดทำเป็นพระราชบัญญัตินะครับ ถ้าพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณออกไม่ทันปีงบประมาณใหม่ ก็ให้ใช้กฎหมายว่าด้วยงบประมาณรายจ่ายในปีงบประมาณปีนั้น ไปพลางก่อน การเสนองบประมาณเนี่ยถ้าประมาณการรายรับประเภทรายได้ตามอำนาจกฎหมายที่มีอยู่แล้วเป็นจำนวนต่ำกว่างบประมาณรายจ่ายที่ขอตั้งให้แถลงวิธีหาเงินส่วนที่ขาดดุลต่อรัฐสภาด้วย งบประมาณรายจ่ายของแผ่นดินเป็นการใช้จ่ายตามแผนของรัฐบาลและการจัดหารายรับให้เพียงพอกับการใช้จ่าย การจัดทำงบประมาณแผ่นดินจึงเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นเพื่อให้รัฐบาลมีการวางแผนที่จะดำเนินการเอาไว้ล่วงหน้าในการนำเอางบประมาณมาบริหารประเทศรวมทั้งเป็นแนวทางในการวางแผนการใช้จ่าย ของหน่วยงานต่างๆและยังช่วยรัฐบาลสามารถดำเนินการในการใช้งบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการบริหารประเทศ คุณผู้ฟังที่รักครับ ในปีงบประมาณ 2567 เนี่ยนะครับ รัฐบาลได้ตั้งวงเงินงบประมาณรายจ่ายเอาไว้ที่ 3,350,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 ที่กำหนดเอาไว้ที่ 3,185,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้นมาจำนวน 165,000 ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 5.18 โดยมีสาระสำคัญดังต่อไปนี้นะครับ โครงสร้างงบประมาณรายจ่ายจะประกอบไปด้วยรายจ่ายประจำจำนวนทั้งสิ้น 2,508,990 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 2566 จำนวน 106,451 ล้านบาทหรือคิดเป็นเพิ่มขึ้นร้อยละ 4.43 และก็คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 74.89 ของวงเงินงบประมาณรวมซึ่งลดลงจากงบประมาณในปี 2566 ที่มีสัดส่วนเดิมอยู่ที่ร้อยละ 75.43 นะครับ ร่างงบประมาณฉบับนี้เนี่ยได้ตั้งรายจ่ายเพื่อที่จะชดเชยเงินคงค้างจำนวนทั้งหมด 33,759 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 2566 ซึ่งมีรายจ่ายลงทุนจำนวนทั้งหมดคือ 690,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 2566 จำนวน 520 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีรายจ่ายชำระคืนเงินต้นจำนวน 117,250 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 2566 จำนวน 17,250 ล้านบาท จะมีรายได้สุทธิ อยู่ที่ 2,757,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 2566 จำนวน 267,000 ล้านบาท และงบประมาณจะขาดดุลจำนวนทั้งสิ้น 593,000 ล้านบาท คุณผู้ฟังที่รักครับ เงินงบประมาณรายจ่ายจะมีจำนวนทั้งหมด 3,350,000 ล้านบาทนะครับเท่ากับกรอบวงเงินตามแผนการคลังระยะปานกลางของปีงบประมาณ 2567 ถึง 2570 ที่คณะรัฐมนตรีเนี่ย ได้มีมติเห็นชอบไปเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2565 สำหรับงบประมาณรายจ่ายงบลงทุนและงบประมาณรายจ่ายชำระเงินคืนต้นเงินกู้ มีสัดส่วนอยู่ภายในกรอบที่กำหนดตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐบาล 2561 ซึ่งจะเห็นได้ว่างบประมาณในปี 2567 เนี่ย สรุปแล้วรัฐบาลได้จัดทำร่างเป็นอย่างดีและก็ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับ